อร่อยค่ะ ถ้าฟรีจะดีมาก
ค่ะระหว่างที่เรากำลังใส่วัตถุดิบนะคะเราก็จะตั้งหม้อกระทะไว้นะคะ ระหว่างที่รอนะคะ สามารถเข้ามาชิมได้ค่ะ
ชิม
ใส่หัวลงไปในตะขอใช่ไหมโอเคแล้วก็ไปนะคะเราก็จะต้องตีไข่ให้แตกนะคะตีไข่ให้เป็นฟองค่ะเพื่อที่จะได้พอทอดลงไปไข่จะได้ฟูค่ะข้าวไข่เจียวนี่ชิมได้นะคะเพิ่งทอดเมื่อกี้ค่ะชิมได้ค่ะ พอน้ำมันปุ๊บนี่ค่ะ อันนี้คือใบบัวนะคะ
ไปดูใน YouTube นะ
อาจารย์ก็สนใจร้าน สนใจนะคะซื้อ10กล่องฟรี1กล่องนะคะ แล้วก็ซื้อ5กล่อง ซื้อ5กล่องขึ้นไปฟรีไข่ดาว1ลูกค่ะแล้วก็ซื้อ20กล่องขึ้นไปแลกซื้อกล่องต่อไปในราคา9บาทค่ะ ชิมได้นะคะชิมได้ค่ะ
ถ้าจะบอก ทั่วไป ว่าไงเนี่ยโอเค
ชิมเลยค่ะชิมเลยค่ะ น้ำก็ฟรีนะคะ ใส่ได้ค่ะ ใหม่ๆเลยค่ะที่ทอดค่ะกินเมื่อกี้นะคะ ชิมได้ค่ะ
ไม่เอาเครื่องชงจริง ๆ มา
อ๋อได้มาครับ
มันต้องสาธิตจริง ๆ ดิ
คือนี่เรานำเสนอแค่ความแตกต่างของกาแฟนะ
อ๋อ
พรีเซนเตอร์ก็สวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สลัดเพื่อสุขภาพเป็นไงสลัด กินแล้วเป็นไง
ค่ะ
กินแล้ว
กินแล้วอร่อย
ขับถ่ายคล่องครับ
สุขภาพดีไหม
คลี่คล่องครับ
อ๋อโอ้โห
เช้าเช้ามานี่ ไม่ต้องอันนี้เลยครับ
อ๋อ
ก็สุขภาพดีครับ
เทียนหอมเป็นไงเทียนหอม
เทียนหอม
present หน่อย ช่วย present หน่อยพี่หอม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็น
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะสำหรับร้านของพี่นะคะก็จะ
วัตถุดิบนะคะที่เราจะใช้ทำเทียน อันนี้จะเป็นแผ่นเทียน
เป็นร้านขายเครื่องประดับค่ะชื่อว่า
เราจะนำไป
The Size นะคะ ซึ่งที่มาของร้านเราเล่าที่มาก่อนเนาะ
ตั้งแก๊สแล้วก็เอาไปหลอมละลายนะคะ ให้มันละลาย
เห็นโลโก้ใช่ไหมคะโลโก้ของร้านเรานะคะ
แล้วก็ เราก็จะใส่สีผสมอาหาร
จะมาจากชื่อย่อของทุกๆคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วก็ใส่สีผสม
ในร้านของเรานะคะ
สีผสม อาหารมันจะไม่ค่อยติดนะคะเราจะใช้สีเทียนนะคะ
สินค้าหรือว่าเครื่องประดับที่ชิ้นนะคะ ก็จะมาจากการดีไซน์ของ
แล้วก็เราก็จะหยด
ใส่น้ำหอมครับ
ทุกคน
ใส่หัวเชื้อลงไป แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็จะ
อ่า
นะคะทางร้านของเรานะคะเดี๋ยวจะมีการสาธิตเนาะ
เอามาใส่ในถ้วย
ใส่ในแม่พิมพ์หรือว่าในแก้วก็ได้ครับ
จะเป็นการสาธิตการทำเครื่องประดับหนึ่งชิ้นเนาะ
แล้วก็รอทิ้งไว้จนออกแล้วก็
เป็น
ก่อนใส่เทียนเราจะเอา
นะคะซึ่ง เรานะคะสามารถเอาไปทำเองได้
ไส้เทียนใส่ลงไปก่อน
ซึ่งเราแบบอาจ
แล้วก็
ก็
จะแบบว่าเอาไปทำเป็น
เราจะทิ้งไว้ค่ะ
แล้วนาทีประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงครับแล้วมันจะได้แข็งตัวครับ
ของขวัญวันเกิดเพื่อนๆหรือว่าทำของเองก็ได้แต่ว่าถ้าใครนะคะที่แบบว่าอยากจะต่อยอดทำธุรกิจ
แล้วก็
ดูในรูปสวยๆอ่ะ
ติดต่อไลน์ได้นะคะเพราะว่าเรามีทั้ง
อันนั้นเอารูปจากเน็ตมา
อันนี้ค่ะนี่เป็นรูป
ขายปลีกและขายส่ง
อ่
ในเน็ต
นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้
า
อันนี้ทำเองครับแต่ว่าเอารูปนี้กับอันนี้เราเอามาจากในเน็ตครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันสาธิต ให้ดูกันเนาะ เดี๋ยวขอให้เจ้าเล่นนะคะ
อ่า
ช่วยแจกโบรชัวร์แล้วก็ใบปลิวด้วยเนาะ
ขอบคุณมาก อ่า
รายละเอียดของทางร้านนะคะ สามารถอ่านแล้วติดตามได้นะคะ มี Facebook
อันนี้ล่ะนี่ขายอะไรครับ
LINE แล้วก็ IG นะคะเข้าไป
สาธิต
อ๋อแซนด์วิชโอ้โหแซนด์วิชแบรนด์อะไรเนี่ย
สาธิต ยังไม่มีแบรนด์
เซอร์อ้าว
แบรนด์เนม
โชว์หน่อยทำไง เดี๋ยว สวยๆหน่อย บรรยายด้วยบรรยายด้วย
นี่ครับเมื่อเรา
ทำก่อนทำไงวิธีการขั้นตอน บอกสิ
แรกเลยครับ
ก็บอกขั้นตอนแรก
จะตามขนาดห้องของเราก็ได้นะคะ หรือว่าจะแบบจะเป็น
แรกเตรียมขนมปังหนึ่งคู่นะครับ
อ่า
แล้วก็ตามด้วย
กาบก็เลยก็ได้นะคะ เพราะว่า
แฮมนะครับ
เนี่ยเราเอาไปทำไว้เป็นของขวัญ
เตรียมแฮมเสร็จแล้วก็โปะชีสลงไปนะครับ ชีสที่ใช้จะเป็น
เล็กๆเห็นไหม
เชลดาชีสนะครับ
ก็จะเป็นหัวไม่เป็น
เมื่อเครื่องเราทาตัวเนยแล้วนะครับก็เราก็เอาขนมปัง ลงได้เลยเมื่อเครื่องร้อนนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ
กี่นาที
ประมาณ สัก1-2 นาทีครับแล้วแต่เครื่องว่าร้อนหรือเปล่า
อืม เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ครับผม
ว่าไง นำเสนอ product หน่อย
แหลมนำเสนอ product
อ่า present หน่อย
ค่ะนี่เป็นวุ้น angel นะคะ ก็สาเหตุที่เป็นวุ้น angel ก็เพราะว่า รสชาติค่ะ จะมีรสชาติที่อร่อยเหมือนกับนางฟ้าเสกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ 25 บาทค่ะ ที่มีลูกชุบนี่ก็ 15 บาท ส่วน ถ้าเป็นรสกาแฟรสผลไม้อย่างนี้ 20 ค่ะ เชิญรับชิมรับชมได้ค่ะ ซื้อกลับบ้านได้นะคะ ราคาไม่แพง
นี่นะคะเป็นเครื่องประดับที่เราทำเองค่ะน้องเห็นไหมคะนี่นะคะ ก็
ซองใส่โทรศัพท์นำเสนอหน่อยนำเสนอหน่อย
น้องๆขยับเข้ามาใกล้ๆค่ะขยับเข้ามาใกล้ๆดู accessory นะคะน้องๆจับซองไว้เลยค่ะ
นี่นะคะซองใส่โทรศัพท์เรานะคะอันละ 39 ถ้าซื้อวันนี้นะคะเหลืออัน 29 บาทค่ะ
เพราะว่าทางร้านเราจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะให้น้องๆทำก็
แล้วก็สามารถทำลายได้เองด้วยเย็บเองด้วยค่ะ
ถ้าใครได้ไปก็ สามารถเลือกได้ตามใจเลยนะคะ หยิบไปเลยคนละ1ชิ้นค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ เราก็จะให้น้องๆหยิบบัตรประชาชนขึ้นมาค่ะ ใครมีบัตรประชาชนใครมีบัตรนักศึกษาหรือว่ามีบัตรอะไรที่มีเลขบัตรประชาชนนะคะ
นำเสนอหน่อยสินค้า
สามารถหยิบขึ้นมาได้ในตอนนี้นะคะฟังกติกาให้ดีค่ะของดีมีรอบเดียวนะคะ
เป็นยังไงมันพิเศษยังไงอ่ะต้องซื้อของเราอ่ะ
ค่ะ
เป็นไงบราวนี่เราเป็นยังไง
ตอนนี้เป็นบราวนี่
ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะคนที่อยู่ข้างหลังอาจจะไม่ทันคนข้างหน้าก็ได้นะคะ
แล้วก็ สูตรของเราก็เป็นสูตรสำหรับความรักของเรา แล้วก็เรายังมีกิจกรรมให้ได้ร่วมทำอะค่ะ คือเราสามารถทำขนมเป็นของตัวเอง แต่งหน้าเป็นของตัวเองตามที่ตัวเองชอบอะค่ะ แล้วก็นำกลับบ้านได้ค่ะ เพียง5 บาทเอง
น่าซื้อเดี๋ยวต้องมาเหมา
ค่ะวันนี้เป็นวันที่ 20 ใช่ไหมเอ่ยดูหมายเลขบัตรประชาชนท้าย2ตัวของตัวเองให้ดีๆนะคะว่ามีตัวเลขที่พี่พูดไปหรือเปล่าถ้ามีนะคะให้ยกมือขึ้นแล้วก็พี่จะนับ1 ถึง 3ค่ะใครยกมือก่อนก็สามารถมาเลือกเครื่องประดับได้เลยค่ะในนี้ค่ะ
น้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ คุณสมบัติเป็นไงนำเสนอหน่อย
วันนี้นะคะวันที่ 20 ใครมีเลขบัตร
เป็นยังไง
ประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยหลักคำว่า
มีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้าง
20
มีอันนี้น้ำกระเจี๊ยบค่ะ อันนี้ใบเตยแล้วก็อันนี้เก๊กฮวยค่ะ
กินแล้วเป็นยังไง
อะไรนะ
กินแล้วเป็นยังไง
อารมณ์ดีค่ะ กินแล้วชื่น
สำหรับเลขหลัก 2ตัวไม่มีใช่ไหมคะงั้นก็เป็นเลขหลัก1ตัวนะคะสำหรับ1ตัวนี้ฟังกติกาให้ดีๆค่ะใครมีเลขหลัก1ตัวที่พี่พูดมานี้ก็
อ๋อ มาชิมดิ มาชิมก่อนเอามาชิมก่อนแก้วหนึ่ง แสดงว่าต้องน้ำสมุนไพรกับข้าวไข่เจียวใช่ไหม
ยกมือขึ้นแล้วก็บอกว่ามีนะคะใครยกมือก่อนได้ก่อนสามารถมาเลือกเครื่องประดับได้เลยค่ะ
อ๋อของคู่กัน
ต้องมีน้ำด้วย
สำหรับเลขที่พี่ต้องการก็คือ เลข3ค่ะ
อ้าวข้าวไข่เจียวเป็นไงข้าวไข่เจียว
อร่อยค่ะ
อ๋อ
ไหนขอตรวจสอบหลักฐานค่ะ
มีแบรนด์ไหม อ๋อโอ้โห
อ๋อ
ขายยังไงเนี่ยอ๋อตามราคา
โอเคค่ะ อันนี้นะคะนี่นะคะมีเลข3ค่ะ สัมภาษณ์นะคะ ชื่ออะไรคะ
อ่ะขอสักเพลงนี่เพลงหนึ่ง
ชื่อเล่นค่ะแจงค่ะ
มาเพลงหนึ่ง
ชื่อน้องแจงนะคะ น้องแจงค่ะ
เขาพูดอยู่ครับ
นะคะน้องแจงสามารถเลือก
ไม่เป็นไร
ได้ตามใจชอบหนึ่งชิ้นค่ะ
เพลงอะไรดีครับ
อ่ะตามใจสักเพลงหนึ่ง
ต่างหูค่ะต่างหูคู่นี้นะคะ มีราคา 65 บาทค่ะ
เอาข้าวไข่เจียวกับน้ำสมุนไพรอ่ะ
ถ่ายรูป
ร้องให้เป็นเพลงอ่ะ
เพราะว่าเราปิดเสียงมันไว้
ขอบคุณค่ะ
เพลงอาจารย์ชอบเพลงของใครครับ
เอาเลยชอบทุกเพลงอ่ะ
ชอบเพลงเหรอ
เอาเพลงของกลุ่มเราไง
ชื่นชมชื่นชอบเราก็ยื่นคะแนนลงในกล่องนี้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เดินเข้ามาทาง
ส่งต่อให้กับเครื่องสำอางนะคะ Beauty Box ค่ะ
เดินเข้ามาใกล้ๆสิตรงนี้มีน้ำสมุนไพรดื่มและชื่นใจทุกเวลา
เอามาค่ะ เดี๋ยวขยับเข้ามานิดนึงเนาะ
อยาก
ขยับเข้ามาค่ะน้องไม่ต้องกลัวนะคะ
ดื่มน้ำสมุนไพร
ใช่เดี๋ยวต้องเห็นของดีนะคะโอ้โหเสีย10 บาทก็ยังไม่ได้ดูนะจุดนี้ ก็เดินนะคะก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆท่านผู้ชมแล้วก็กราบตรงกลางรอบน้องตัวเองสวยๆก่อนเลยนะคะยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ในบูธของเรานะคะผลิตภัณฑ์ของเรามีชื่อว่า B Chic Beauty Box นะคะมีใครรู้จัก Beauty Box บ้างเอ่ย เคยมีใครรู้จัก Beauty Box บ้าง
ลองดื่มเข้า
ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ได้รู้จักกันนะคะ Beauty Box ก็คือกล่องความงามนั่นเองเป็นอย่างไรกล่องความงามนี้นะคะก็คือกล่องความงามเป็นกล่องค่ะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมซึ่งข้างในมีอะไรไม่รู้ ซึ่งจะมีเครื่องสำอางสกินแคร์แล้วก็เป็นพวก makeup นะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่จะบำรุงอะไรเอ่ย beauty นั่นคือความสวยของพวกเราทุกคนนั่นเองนะคะ ทุกคนเราต้องการความสวยค่ะ แต่วันนี้ความสวยจะมาส่งตรงถึงมือคุณเลยนะคะ พี่นะคะขายกล่องกล่องนี้ในราคา 99 บาท ซึ่งผลิตภัณฑ์กล่องกล่องหนึ่งเนี่ยจะมี 4-5 ชิ้นนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ความสวยทั้งหมด ซึ่งใบที่พี่แจกให้นะคะ เดี๋ยวน้องฟังแป๊บหนึ่งเนาะ ตรงนี้คือ beauty profile ของน้องทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากได้กล่อง beauty box ไปใช้ฟรีๆวันนี้พี่แจกให้ 3 กล่อง แจกให้ 3 กล่องเลยนะ ใช้ฟรีๆกรอกข้อมูลนะคะ ผิวน้องเป็นคนแบบไหนผิวแบบไหนเนาะธรรมดาผิวแห้งผิวมันผิวผสมหรือว่าผิวแพ้ง่ายนะคะ สีผิวเป็นแบบไหนขาวเหลืองขาวชมพูสีแทน หรือผิวคล้ำแล้วก็กรอกโค้ดนะคะ โค้ดก็คือรหัสประจำตัวของน้องทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกันแจกกล่องให้เลยตาม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เรามาดูกันก่อนนะคะว่า ในแต่ละกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นหนึ่งเป็นพวก makeup เนี่ย makeup ก็จะมีหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็น BB cream BB cream นะคะหรือว่าจะเป็น
บรรยายหน่อยบรรยายหน่อยตอนทำเนี่ย
พวกอายแชโดว์ต่างๆพวกรองพื้นเนาะแล้วก็จะมีสวยจากภายในค่ะบำรุงจากภายในก็เป็นพวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเช่นเนวีต้าเนาะแล้วก็เป็นพวก
ทำอะไร ตอนนี้ผสมอะไรลงไป จากนั้นยังไง
snack กินเล่นนะคะ แล้วก็จะมีพวก ทั้ง size sample แล้วก็ไซซิงตอนนี้ใครกรอก beauty เสร็จแล้วบ้างใครกรอก
ไฟเป็นไงไฟประมาณไหน
beauty profile เสร็จแล้วบ้าง
ไฟประมาณไหน
ไฟปานกลางถึงร้อนค่ะ
ใครกรอกเสร็จนะคะส่งมาให้พี่ด้านหน้าเลยอย่าลืมกรอกโค้ดนะเพราะว่าเดี๋ยวจะจับฉลากกัน
ทำไงมันจะทำให้ฟูขึ้นเหรอ
ไม่ใส่โค้ดพี่ก็ให้รางวัลน้องๆไม่ได้นะ
อ่า
ใช่เขียนเลยนะคะเพราะว่าถ้าน้องคนไหนได้เนี่ยถือว่าได้ผลิตภัณฑ์ดีๆไปทดลองใช้ฟรีๆเลยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับสภาพผิวน้องๆด้วยเนาะ
อันนี้หมูสับไหมอ่ะ
น้องๆคนไหนอยากเขียนมากกว่าหนึ่งใบ น้องคนไหนยังไม่ได้เขียนบ้างเอ่ยยังไม่ได้ใช่ไหม ยังไม่ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่ให้เลย อีกแผ่นหนึ่งเนาะ น้องคนไหนยังไม่ได้ Beauty Box ยกมือนะคะถ้าใครอยากได้กล่องเครื่องสำอางจากบีชิค Beauty Box ของเราเนาะ
พี่เน้นน้อยนะ น้อยได้ก่อน
เอาเบาๆเบาๆแจกก่อนแจกมาร์คให้เล่นหนึ่งอันพี่ถามว่าชื่อร้านพี่ชื่ออะไรตอบได้ยกมือเลยตอบเลย ชื่ออะไรตอบเลยค่ะยกมือเลย ให้มาร์คไปเลยหนึ่งอันทดลองใช้ฟรีๆตอบได้ป่ะ น้องๆค่ะ ตอบได้ไหมใครตอบได้ไหมไม่มีหรอ เร็วๆขอแบบสองพยางค์ก็ได้ไม่ต้องเต็มก็ได้อยากแจกนะเนี่ยไม่มีใครอยากได้เลยหรอ
บิชิกบิชิก
บีชิคนะคะ เอาเลย อันนี้ฟรีหรือให้แฟน
ใช้เองสิ
โอเคไม่ถามรู้แกตอนนี้น้องคนไหนไม่ ได้ใส่คะใส่หมดแล้วเนาะเดี๋ยวพี่จะจับฉลากแจก3กล่องนะคะ โอเคนะ หมายเลขค่ะ56121 041หมายเลข56121 041ค่ะหนูเป็นคนผิวแพ้ง่ายแล้วก็สีผิวขาวเหลืองที่แนะนำเป็นกล่องสีเขียวนะคะเดี๋ยวพี่จะให้ดูในกล่องเนาะว่าหนูจะได้อะไรบ้าง ตัวนี้นะคะจะมีสบู่แล้วก็เป็น